ถือว่าโคตรกล้าแล้วก็สั่นสะเทือนวงการมากครับ มีอดีตคนเสื้อแดงนะเขาก็เขวี้ยงถุงขยะเฉียดหัวทักษิณชินวัตร เหตุว่าม็อบสีเสื้อเนี่ยทำครอบครัวของเขาพินาศทนไม่ไหว นอกจากนี้แล้วกิจการของเขาก็ยังพังทลายไปด้วยไม่สามารถขายของได้ แต่ว่าทักษิณบอกไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็คุยโวมาว่าเคยโดนลอบฆ่ามา4 หนนะแต่ไม่ตาย ห้อยหลวงพ่อหนังวัดโกยแนบ มีจริงไหมเนี่ยหลวงพ่อองค์นี้ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคมครับ ตอนนั้นนะนายทักษิณเขาก็เดินทางมาที่ศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทย ตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับ เพื่อที่จะมาปราศัยเป็นเวทีสุดท้าย ส่งท้ายทัวร์อีสาน 4 จังหวัดตามโครงการของเขานั่นแหละ โดยที่เดินทางมาทักทายพี่น้องประชาชนที่มาต้อนรับอย่างเป็นกันเอง ตั้งแต่ท้ายเวทีจนถึงหน้าเวทีนะ โดยนายทักษิณเนี่ยเขาก็กล่าวปราศัยว่า 20 ปีที่ไม่ได้มา เชื่อว่าเราต่างคนต่างคิดถึงกัน เห็นต้อนรับอย่างนี้ตัวฉันนะก็มีความสุข รู้สึกว่าภูมิใจมีความสุขมากที่พี่น้องไม่ลืมตน ตนนะจากบ้านไปตั้งหลายปีก็ไม่เคยลืม ทำให้ตนรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่ตนต้องมาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องที่ลำบากอยู่ เรื่องยาบ้านี่เราพูดกันแบบภาษาลูกทุ่งนะ อย่าไปกลัวมัน ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องก็กระทืบมัน อันนี้นายทักษิณเขาก็บอกมาอย่างนั้นนะ เราก็ยังบอกต่อว่ามีเศรษฐีชาวอเมริกันพูดเอาไว้ว่า อาจจะงงหน่อยนะ เพราะผมก็งงเหมือนกัน เขาบอกว่า ถ้าเกิดเราเกิดมาจนนี่มันไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ถ้าเราตายจนเป็นความผิดของเรา แต่ถ้าเราไม่อยากตายแล้วยังต้องตายจนเป็นความผิดของรัฐบาล แสดงว่ารัฐบาลสร้างโอกาสให้ท่านหายจนได้ เอา มันอาจจะเป็นแบบว่าคำคมที่ดีนะ แต่ว่าความรู้ผมอาจจะไม่ถึง แล้วเขาบอกต่อว่าเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องมีหน้าที่สร้างโอกาสให้คนไทยหายจนให้ได้ วันนี้ตนเห็นใจคนไทยมีแต่หนี้ พอจะเสนอไอเดียต่างๆก็จะมีคนค้าน ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเรายินดีรับฟัง แต่บางทีมันค้านแบบหัวชนฝาก็ต้องอธิบายต้องตอบโต้ให้เขาเข้าใจบ้าง ที่สำคัญคือมีขาประจำอยากด่าอะไรหายใจก็ผิดเข้าส้วมก็ยังผิดเลย ก็ไม่เป็นไรไม่สนใจ คนที่ไม่เข้าใจแล้วก็ค้านนั่นน่ะเราต้องอธิบายให้เขาฟัง เรายินดีอธิบายให้เขาฟังทุกเรื่อง เพราะว่าวันนี้ประเทศอยู่กับเรื่องเก่าๆมันไม่ได้ เรื่องเก่าๆมันมีอะไรบ้างนะ เพราะโลกมันทำมาหากินแบบใหม่ไปแล้ว ถ้าอยู่กับเรื่องเก่าๆเนี่ยเราก็เป็นทาสของโลก ทำงานแทบตายเหนื่อยแทบตายได้ตังค์มานิดเดียว ต่างประเทศเขาทำขยับมานิดเดียวได้มาเป็นพันล้านหมื่นล้าน ไอ้ยะ ถึงตรงนี้บางคนอาจจะมองว่านี่มันขายฝันแล้วเปล่า ทีนี้นายทักษิณก็บอกต่อว่าวันนี้รัฐบาลมีหนี้เยอะ ตั้งแต่ตนเป็นนายกจนมาถึงวันนี้ก็ 20 กว่าปีแล้ว ประเทศไทยมีงบประมาณที่สมดุลที่แปลว่ารายได้กำไรรายจ่าย เท่ากันมา 2 ปีในสมัยตนเท่านั้น สมัยอื่นเนี่ยขาดทุนขาดดุลทุกปี ที่ผ่านมานะขาดดุลจนหนี้ประเทศท่วม วันนี้รัฐบาลนายกอิงเข้ามาจะทำอะไรต้องระวังเพราะว่ามีหนี้เต็มเพดาน ต้องหาวิธีคิดสร้างหนี้ให้น้อยที่สุด ก็คือการได้เงินลงทุนมาจากต่างประเทศ มาสร้างงานให้ประชาชนได้มากที่สุด เพื่อที่จะเอาเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจให้ได้มากที่สุด แล้วก็บอกต่อว่าในวันข้างหน้านะงานจะเยอะมากนะ ก็เลยอยากขอไม้ขอมือขอกำลังใจ เพราะว่าจะต้องทำงานร่วมงานกับท้องถิ่น ถ้าเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะเราสั่งได้พูดได้จี้งานได้ จึงอยากจะขอให้ช่วยเลือกผู้สมัครพรรคเพื่อไทยด้วย ทำไมตนต้องมาที่นี่เป็นพิเศษ เพราะว่าพ่อของผู้สมัครตอนตั้งพรรคใหม่ๆเนี่ยมาลุยเขาเป็นคนขับรถพาลุย อยู่ๆเขาก็โดนยิงตาย ตนก็เลยมีความรู้สึกว่าจะต้องดูแลครอบครัวของกำนันตงโจ้ ก็มาอยู่กับตนก็ได้เป็นรัฐมนตรีไปแล้ว พี่น้องพยัคฆภูมิพิสัยขี้เหนียวคะแนนไปนิดนึงก็เลยสอบตก ขอเอาเนี้ยขออย่าขี้เหนียวนะ ขอให้ทักษิณก็แล้วกันนะ อะไรประมาณนั้นครับ ก็มีการอ้อนแฟนคลับนะ ทีนี้ระหว่างที่กำลังพูดอยู่นะครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาใส่เสื้อสีแดง ขว้างของขึ้นไปบนเวทีนะ จนกาดแล้วก็มวลชนในบริเวณนั้นนะต้องเข้าระงับสถานการณ์ แล้วก็พาตัวผู้หญิงคนดังกล่าวออกไปจากเวที ทีนี้นายทักษิณบอกว่าไม่เป็นไร คนไทยต้องให้อภัยกัน บางทีคนเราก็เก็บกดไม่มีปัญหา ใจเย็นๆนะพี่น้อง คนเราบางทีก็มีปัญหาหนี้สินมั่ง ปัญหาครอบครัวบ้าง บางทีก็มีปัญหาทางจิตบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา เราคนไทยด้วยกันให้อภัย พร้อมที่จะดูแลกันและกันไม่เป็นไร ผมอายุมากเกิน 70 ปีไปแล้ว มีคาถาประจำใจก็คือ ผมเดินไปไหนจะบอกว่า เย็นไว้โยม เย็นอย่างเดียว เย็นไว้โยม ยังไงเราก็ขอโทษแทนคนเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ไม่เป็นไรช่างมัน เสียบรรยากาศไปนิดหน่อย แต่ขอโทษแทนแล้วกัน นี่มีการขอโทษแทนคนนั้นด้วย หลังจากนั้นนายทักษิณก็ขึ้นรถออกไปครับ ทีนี้ภายหลังจากที่การ์ดของนายทักษิณเข้าระงับเหตุการณ์ผู้หญิงคนนี้นะที่ขว้างสิ่งของขึ้นบนเวทีอ่ะ ผู้สื่อข่าวเขาก็ตามไปถามผู้หญิงคนก่อเหตุว่าเป็นเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น ได้คำตอบมาว่าชื่ออ้วนนะ เธอชื่ออ้วน มาจากอำเภอวาปีปทุม ครอบครัวของเธอเนี่ยแตกสลายพินาศตั้งแต่ปี 2552 แล้ว เพราะว่าเธอน่ะเป็นคนเสื้อแดง คนที่ไม่ชอบเสื้อแดงก็เลยไม่มาอุดหนุนเลย เอา แปลว่าเธอไปแสดงตัวแบบชัดเจนเลยนะเนี่ยว่าฉันเป็นเสื้อแดงเสื้อแดงแบบนี้หรือเปล่า ทีนี้ลูกค้าก็เลยไม่มาอุดหนุน เธอก็บอกว่าเยียวยามาเลย ค้าขายก็ไม่ดี คนเสื้อเหลืองก็ไม่มาซื้อ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่า เอ้า แล้วเดินทางมาได้ยังไงเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่มีรถมา ไม่มีรถกลับด้วย ทีนี้เขาก็ถามต่อว่างั้นรู้สึกยังไงถึงได้โยนของขึ้นไปบนเวที ผู้หญิงที่ชื่ออ้วนนะเขาบอกว่าโมโหมาก ที่จริงไม่ได้ตั้งใจนะ ที่จริงแบบว่าจะทำตั้งแต่ตอนนั่งฟังแล้ว แต่พอนึกถึงแล้วมันไม่ใช่นะ เพราะว่านานๆเขาก็มาเหยียบบ้านเราทีก็เลยต้องจัดสักหน่อย ทีนี้ตำรวจเขาก็ปลอบใจนะว่าเหตุการณ์มาหลายปีแล้วป้าทำใจหน่อยใจเย็นๆ ทีนี้ผู้หญิงที่ชื่ออ้วนก็ตอบกลับว่าหลายปีแต่มันไม่ดีขึ้นเลย มาเนี่ย200ก็ไม่ได้นะ บอกว่าเรามาเกิน เอ๊ะ หมายความว่ายังไงครับเพื่อนๆ 200ก็ไม่ได้โดนจ้างให้มาใช่ไหม สรุปว่าที่โกรธนี่อาจจะเป็นเพราะว่าคนมาเกินไม่ได้ตังค์200นี่หรือเปล่าก็เลยอ่ะเก็บกดทั้งหมดแล้วก็ขว้างของลงขึ้นไปบนเวทีเลย ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไง สวัสดีครับ